สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางนิเคอิ รอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางของวันจันทร์วันที่ 17 เดือน 2 2568จ้า เดือนกุมภาเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยตามเคยจ้าสำหรับโพลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 14 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า นิเคอิรอบเช้าจะเลขเด่น 21 วิ่งลูดจ้า สำหรับผลรอบเช้า 7 3 0 1 7 1 7แนวทางของเขาจับคู่เข่าตรงๆแต่ว่าหนึ่งนี่จับ ตัวนี้นี่พลาดไปเนาะเน้น12กับ18เข้ามา17เนาะจ้ะโอ้โหแต่ถือว่า มาได้แบบตรงๆเนาะสำหรับตัวประกบคู่เด่น1รุด1มาจ้ะรอบบ่าย5กับ4ผลจ้า9 4 3 0 4 4 3จับคู่พลาดไปเนาะจะบริจับให้4 3เนาะ โอ้เด่น4รุด4มาจ้ะบ่ายสาบนจ้ะ ล่าง04เข่า40จะตัวกลับเน้นๆเลยเด่น4รุด4มาเด้งๆจะใส่วิ่งใส่หลุดของเฮายิบจับ4ไปวิ่งไปรุดรอบบ่ายเด้งบนเด้งล่างเลยเนาะ จับคู่เข่า ล่างเราจะเน้นๆเลย สำหรับนิเคอิของวันที่14ตามนี้เลยจ้ะปังเต็มๆเช้าบ่าย วันที่17รุ่นกันต่อจ้า สำหรับนิเคอิของวันที่17รอบเช้าจะเด่นไปที่7และ6จับคู่เด่น7รุด7มี ตามนี้เลย7 6 6 1สำหรับรอบบ่ายจ้ะ98จับคู่9 80 81 83 84 87จ้ะระวังครูเด่นไว้ด้วยละกันเนาะถ้ามาครูเด่นชอบครูเด่นถ้าเอสจบริจับให้เนาะจ้ะกะ สามารถจับเองได้เนาะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้ะสำหรับครูเด่น ตัวเด่นตัวเน้นจ้า เด่น8รุ่น8รอบบ่ายขอเน้นไปที่80ตามด้วย87 8778 จับให้แค่รอบบ่ายเนาะคู่เด่น 93 94 64 63 73ตามด้วย70นิเคอินี่ปิดไป2วันเนาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะจ้าเปิดมาวันแรกของสัปดาห์เนาะจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้สิ เดินตามสูตรให้หรือบ่สูตรสิยังอยู่ให้หรือบ่สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้กะ รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าจังได๋กะ ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าจดไว้แคปไว้เผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเราจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า